ใกล้ครบสี่ด้านแล้ว
รอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอสักแป๊บ
อืมต้องบอกว่าเป็น
ขวัญใจของแฟนคลับครับผม
ครับผมเป็นนักร้อง
แฟนคลับครับผม
ครับผมเป็นนักร้องหนึ่งคนที่กลุ่มหัวใจขวัญใจลูกทุ่งไว้มากมายเลย
ครับผม
โอเคครับโอ้ใครยังไม่ได้ฟังใครหรือใครฟังแล้วไปปั่นยอดวิวด้วย
ครับผม
เมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งจะออกเพลงใหม่ครับผมไปแอบเออ
ทำไมเราสองคนถึงจะมีแฟนคลับแบบนี้บ้างเนาะ
หล่อมันเขา
โอ้ย
นะครับเมื่อกี้ขอหวยกันไปถ้าเกิดว่าถูกแล้วค่อยติดต่อกันทีหลังนะถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรไปถ้าเกิดว่าถูกแล้วค่อยติดต่อกันทีหลังนะถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องหมายนะ
มีของ มีของหวยด้วย
ได้ อ่ะบอกเลยห้าหนึ่งอ่ะ
เอาเฮ้ยแล้วถ้าแล้วถ้าถูกก็ดีแล้วถ้าไม่ถูกทำไงครับ
ถ้าถูกแล้วค่อยติดต่อกันทีหลังถ้าไม่ถูกเราก็ เงียบหายกันไปนะ
แยกย้าย เอาเอาเอาตัวรอดเก่ง
ตามสเต็ป
ครับผม
เอาละ ถ้าถูกเรารู้จักกันเราเป็นญาติกัน ถ้าถูกเรารู้จักกันเราเป็นญาติกัน
แล้วถ้าไม่ถูกล่ะครับ
ถ้าไม่ถูกเราก็เป็นคนคุ้นเคยพอ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากครับแม่ โอเคครับหมดตัวแล้วเหรอแม่โอ้โห ไม่เป็นไรห้าหนึ่งรอแม่อยู่ เอา เอาละพูดเยอะด้วยต้องถูกแล้วมั้งไอ้พูดขนาดนี้เอาละพูดเยอะด้วยต้องถูกแล้วมั้งไอ้พูดขนาดนี้ ได้เลยครับมามามานะแต่ว่าเรื่องหวยค่อยคุยกันทีหลังนะ
เออไอ้ห้าหนึ่งเมื่อกี้ถูกหรือเปล่ามัน
ห้าหนึ่งนะห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ถ้าใครถูกติดต่อมาใครใครไม่ถูกก็เงียบหายกันไปอ่า
ไม่ถูกก็เงียบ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 
เราต้องหารกัน ต้องแบ่งกัน อ่าฮะโอเค บทเพลงสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะฮะ